สายรณรงค์โจมตีพรรคภูมิใจไทยทั้งเรื่องกัญชาและเรื่องอื่นๆตอนนี้ก็มาสู่เรื่องของการเลือกตั้ง วันนี้ชูวิทย์เนี่ยเปิดข้อมูลฮะว่า มีการ
วันที่ก่อน
ซื้อสิทธิ์มีการซื้อเสียง
นายออ่าง
โดยมีหลักฐานมีแชท
ธนาคารกรุงไทย
ของงบหาเสียงเพิ่มของผู้สมัครสส
จำนวนเงิน 3,000 บาท
วันนี้เนี่ยยื่นหลักฐานให้กกต.นี่ฟัน
อ้าว คุณชูวิทย์แล้ว
2ผู้สมัครภูมิใจไทย
ออ่างมันคือใครอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็อ้างว่าต้องยุบพรรคด้วยนะ
เจ้าดรุณีอ่ะ พูดผิด
นายชูวิทย์นี่บอกว่า
รายการสนทนา
การเมืองไทยราคาถูก
ตุ้ง
3,000 บาทก็ซื้อได้
เขต 2 ของขอความ
นะ ก่อนหน้านี้มีการเผยหลักฐาน
หาเสียง ไปที่
นะการเอากรณีอสม.
ผมทำให้ท่านเห็นให้ประชาชนได้เห็น
เก็บบัตรประชาชน
ว่าการใช้จ่ายเงินเนี่ยในการซื้อเสียง
แล้วก็มีหลักฐานการโอนเงินของนางดรุณีล่าสุดนะ
เกิดขึ้นทั่วประเทศไทยครับ
ผู้สมัครสสสระแก้ว
หนักที่สุดอย่างที่ผมบอกราคาตอนนี้ปรับไปถึง
นะถ้าดูเอกสารที่เขาเปิดเผยไปด้วยนะ
ค่ะ
4,000 แล้วที่ภูเก็ตกับอันดามัน
คือจะเป็นเอกสารการโอนเงิน ให้ประชาชนรายหนึ่ง 3,000 บาท แล้วก็มีแชทไลน์ว่าเอาไว้ใช้นะคะอย่างนี้เป็นต้นนะแล้วนายชูวิทย์ก็บอกว่า
3,000 บาท ดูที่ วันที่ก่อน
นี่คือหลักฐานที่เอาไปยื่นกับกกต.วันนี้ด้วย
นายออ่าง ธนาคารกรุงไทย
นะ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีการยื่นให้สอบ
จำนวนเงิน 3,000 บาท
กรณีบทสนทนาผ่านไลน์
อ้าว
นายชิงชัยแก้วเรือนผู้สมัครสสลำพูน
คุณชูวิทย์แล้ว ออ่างมันคือใครอ่ะ
คุยกับนายทรงศักดิ์ทองศรี ขอเงินสนับสนุนหาเสียงเลือกตั้งเพิ่มอีกนะ ขอเพิ่มจาก 50,000 บาทต่อเขตเป็น 3-5 ล้านต่อเขต
ค่ะ
นะแล้วชูวิทย์ก็อ้างว่าตอนนี้มีการใช้เงินซื้อเสียงกันทั่วประเทศ สูงถึง 4,000 บาทแล้วที่ฝั่งอันดามัน
ดรุณี
นะ
ผมทำให้ท่านเห็น
แล้วชูวิทย์ก็ประกาศฮะ
ให้ประชาชนได้เห็น
ใครได้เงินจากนักการเมืองมาเอาข้อมูลมาให้ผมเลย
ว่าการใช้จ่ายเงินเนี่ยในการซื้อเสียงเนี่ย
นะ
เกิดขึ้นทั่วประเทศไทยเรียนให้กับพี่น้องประชาชน ทั่วประเทศผมชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ ถ้าพี่น้องได้รับ 3,000 มาหาชูวิทย์พร้อมหลักฐานผมเบิ้ลไปอีก10 เท่า ผมให้ 30,000 ครับ ประกาศไปเลยทุกจังหวัดใครได้1,000จากเขาเอาหลักฐานมาส่งผมผมให้10,000ใครได้ 2,000 ผมให้ 20,000 ใครได้ 3,000 ผมให้ 30,000 ใครได้ 4,000 ผมให้ 40,000 10 เท่าอะ
เฉพาะพรรคการเมืองใดการเมืองหนึ่งไหมคะ
พี่น้อง อะไรนะ
เฉพาะการเมืองใดการเมืองหนึ่งไหมหรือว่าทุกพรรค
เอ้ยทุกพรรคสิ ทุกพรรค พี่น้องได้แค่นี้มันพอที่ไหนแล้ว เอาจากรัฐบาลชูวิทย์ดีกว่า
นี่ฮะอันนี้คือชูวิทย์วันนี้
ค่ะ
แล้วก็ทันทีทันใดนายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยคุณศุภชัยใจสมุทรนะก็ออกมาตอบโต้ชี้แจง
ทั้งสองกรณีเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของผู้สมัครที่จังหวัดลำพูนค่ะ บอกว่าเป็นการอ้างถึงแชทไลน์กลุ่มของผู้สมัครภาคเหนือนะคะ ที่ไม่อยากให้พรรคเนี่ยทอดทิ้ง แล้วก็เรียกร้องเรื่องเงิน 3-5 ล้านบาท เพราะว่าพรรคไม่เคยมีการสนับสนุนอะไรที่เกินข้อกำหนดของกกต.คุณศุภชัยเลยบอกว่าการขอเงิน 3-5 ล้านเนี่ยผิดกฎหมายทำไม่ได้ ผู้สมัคร1คนกกต.กำหนดวงเงินให้หาเสียงอยู่ที่ 1,900,000 บาท พรรคให้เงินเพียงบางส่วนเพื่อช่วยให้ดำเนินการติดตั้งป้ายแต่การมาเรียกร้องแบบนี้เหมือนการข่มขู่ซึ่งพรรคก็ไม่ได้ดำเนินการตามที่ขอมานะคะส่วนกรณีของคุณดรุณีที่จังหวัดสระแก้วอะค่ะเรื่องสลิปโอนเงินอันนี้ก็ชี้แจงบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นบทสนทนาต่อเนื่องเพราะว่าเป็นทีมงานช่วยหาเสียงมีอาการป่วยหนักพอส่งภาพนอนป่วยมาแล้วก็ขอยืมเงินจากผู้สมัครก็เลยให้ความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรมไม่ได้จ่ายเพื่อซื้อเสียงแต่อย่างใดนะคะส่วนกรณีที่คุณชูวิทย์ไปร้องกกต.จึงถือว่าทำผิดตามพรบว่าด้วยการเลือกตั้งค่ะตามมาตรา 143 นะคะโดยยื่นเรื่องร้องเรียนเป็นเท็จกับนางดรุณีแล้วก็ถือว่าผิดตามพรบคณะกรรมการเลือกตั้งมาตรา 101 ซึ่งเป็นโทษทางอาญาด้วยตอนนี้ฝ่ายกฎหมายก็กำลังจะดำเนินการกับคุณชูวิทย์นะคะ
ก็ดำเนินคดีตามกฎหมาย
ค่ะ
แล้วก็ปฏิเสธชี้แจงว่ามันไม่เป็นความจริง ที่อ้างว่าเรียกเงิน 3-5 ล้าน มันให้ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่
ผิดกฎหมายกกต.ใช่ไหม นี่อันนี้คือข้อมูลการชี้แจงจากภูมิใจไทยและจะดำเนินคดีกับคุณชูวิทย์ด้วย
ค่ะ
ส่วนคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์ฮะผู้สมัครสสนครนายกเขต2ประชาธิปัตย์ วันนี้สัมภาษณ์ฮะหลังจากยื่นหนังสือต่อกกต.ขอความเป็นธรรม ถูกตัดสิทธิ์ลงสมัครสสนะ โดยกกต.นครนายกนี่บอกว่าถือหุ้น AIS แล้วเข้าข่ายถือหุ้นสื่อนะ คุณชาญชัยบอกว่าอ้าวแล้วมีอีก130ผู้สมัครสส อาจเข้าข่ายขาดคุณสมบัติเหมือนกันไหม นะ เพราะว่ามีการตรวจสอบอยู่ในวันนี้นะไปฟังรายละเอียดจากคุณชาญชัยฮะ
มีรายชื่อ อยู่ใน130คนแล้วถูกแขวน ถูกกกต.จังหวัด พิจารณาว่าใน130คนเนี่ยผมเป็นหนึ่งในนั้น แล้วถูกกกต.ตัดสิทธิ์ ก็มันมี129คนเราก็สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงตัดสิทธิ์อยู่คนเดียว ตอนนี้ก็คนอื่นไม่ใช่หมายความว่าเขาผิดนะ ที่มายื่นวันนี้ก็คือ ต้องการให้กกต.ชี้แจงเรื่องว่ามันเหตุผลอะไร นะครับแล้วก็ เขาถือหุ้นสื่อแบบที่ผมถือป่ะ หรือเขาถือหุ้นอะไรกันแน่ คือเรื่องที่วันนี้จะให้ยื่นเรื่องให้กกต.ไปตรวจสอบนะ แล้วก็ไอ้รายชื่อที่ผมให้ไป130เนี่ย ที่มีทั้งพี่ป้อมมีทั้งใครเนี่ยไปดูซิมันเรื่องอะไรกันแน่ มันเรื่องอะไรกันเนี่ย
คุณชาญชัยก็ขอให้เลขาธิการกกต.ชี้แจงเป็นหนังสือภายในวันที่ 14 พฤษภาคมก่อนจะเลือกตั้งเพราะว่าตนเนี่ยเสียหายจากการถูกตัดสิทธิ์นะ แล้วก็ตนก็มีสิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่ออุทธรณ์คำสั่งกกต.แต่ว่าถ้าเกิดว่าเลยไปแล้วเนี่ยอ้าวตนเองก็ขาดสิทธิ์ตนเองก็ไม่สามารถที่จะไปหาเสียงให้ประชาชนเลือกตนเองได้
ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจก็คือ130 ชื่อเนี่ยแต่ละคนถือหุ้นอะไรบ้าง แล้วเมื่อไหร่ถึงจะสรุปใช่ไหมฮะเพราะว่ามีชื่อคนที่ปรากฏอยู่ในนั้นมีลุงป้อมด้วย แล้วก็มีนักการเมืองระดับบิ๊กเนมอยู่อีกหลายคนเลยนะอันนี้ก็เป็นการไปร้องให้กกต.เนี่ยช่วยชี้แจงด้วย ส่วนที่กกต.ครับวันนี้ ที่สำนักงานเลขาธิการกกต.วันนี้มีการหารือและซักซ้อมการเชื่อมต่อระบบรายงานคะแนนการเลือกตั้งสสอย่างไม่เป็นทางการหรือ ECT Report อาจารย์แสวงบุญมีเลขาธิการกกต.ฮะ ก็มีการเปิดเผยว่าการนับคะแนนในโปร่งใสตรวจสอบได้ จะทราบผลคะแนนเลือกตั้งสสอย่างไม่เป็นทางการครบทุกเขตคาดว่าไม่เกินเวลา 5 ทุ่มของวันเลือกตั้ง นะฮะ 5 ทุ่มของวันเลือกตั้งน่าจะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการ แล้วก็มีการนำเสนอระบบเลยนะแผนผังการรายงานคะแนน การเลือกตั้งสสอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยฮะ ระบบการรายงานผลนะ จากแต่ละเขตแต่ละหน่วยนะ จะมีการนำส่งผลคะแนนอย่างไร
ค่ะ
นะเอาไปนว่าไม่เกิน 5 ทุ่ม
อืม
นะฮะ วันเลือกตั้งเนี่ยวันที่ 14เนี่ยท่านผู้ชมติดตาม TOP NEWS ได้เลยนะจะมีรายการพิเศษเกาะติดนะฮะช่วงเย็นๆหลังปิดหีบนี่แน่นอนนะมาแล้วนะ Exit Poll อะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
นะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันติดตามได้ที่นี่ครับ พักกันก่อนครู่เดียวกลับมาช่วงหน้ายังมีรายละเอียดของเรื่องไฟฟ้าแล้วก็เรื่องคดีต่างๆช่วงหน้า
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store